สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ แปด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะซึ่งวันนี้นะคะแอดก็มีความฝันของคุณตามาฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเพราะว่าคุณตาฝันดีนะคะ เลยมาหาแอดที่บ้านนะคะมาดูทะเบียนรถนะคะฝันเห็นรถของแอดนะคะ เนี่ยนะคะรถของคุณตาก็จอดไว้นู้นนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็คุณตาก็ลงมาหาแอดนะคะมาดูทะเบียนรถนะคะทีนี้แอดก็ขออนุญาตคุณตาถ่ายคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ซึ่งคุณตาบอกว่างวดที่ผ่านมาได้ตัวเลขห้าสี่สี่นะคะแต่ไม่ได้ซื้อนะคะคุณตาไม่รู้ว่าเลขออกวันที่สามสิบนะคะ คุณตานึกว่าเลขออกวันที่หนึ่งนะคะก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะก็เลยพลาดไปสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะงวดนี้ก็ ยังมีหวังต่อนะคะเพราะว่าคุณตาก็ฝันดีอีกแล้วนะคะก่อนที่ไป ก่อนที่จะไปรับฟังความฝันของคุณตานะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณตาพร้อมกันเลยค่ะ งวดก่อนคุณตาฝันว่ายังไงคะถึงได้ห้าสี่สี่คะ
วันมาก็ให้เด็กน้อยมา
อ๋อ
ทีนี้ตาฝะตาอุ้ม อุ้มเด็กน้อยที่นี่มันหาปากอย่างนี้
มันอ้าปาก
อืมมันหาปากไว้ที่นี่คนหนึ่งมันมาเขาว่าถ้าซื้อไปเลยเขาว่าเด็กน้อยมันหาอย่างนี้มันก็ห้าซีซี
อ๋อคืออีกคน
เออเขาบอก เออคนหนึ่งมาบอก
อีกคน มาบอกให้ซื้อห้าซีซี
อืมห้าซีซี
อ๋อ
อืม
ก็เลย
แต่ทีนี้ ก็ลุกมาก็จำทีนี้จดไว้ว่าจะออกวันที่หนึ่ง
อ๋อพอพอตื่นขึ้นมาก็จดตัวเลขไว้เนาะ
อืม อืมแล้วเลขจะออกด้วยนะ
อ๋อ
เลขยังจะออก จะออกว่า เออจะถึงแล้วออก จะจะไปซื้อพอดีเออพอดีไปซื้อนี่ว่าเลขยังไม่ออก
จะไปซื้อ อ๋อค่ะค่ะ
ว่าอย่างนี้ พอดี พอดีจะไปซื้ออีกเลขออกแล้ว
อ๋อทีแรกว่าจะไปซื้อ เขาว่าเลขยังไม่ออก
อืม ยังไม่ออก
พอจะไปซื้ออีกรอบเขาว่าเลขออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกห้าสี่สี่เนาะ
อืมออกห้าสี่สี่
ก็เลยพลาดเนาะ
ก็ไม่ได้ซื้อพลาด
โอ้ยเสียดายเนาะคุณตา
พลาดเลยตาเสียดาย และไม่ใช่นะตาตาเนี่ยตรงตรงเลยถ้าไม่งั้นเราจะไปห้าร้อยหกร้อยเลยอ่ะ
อ๋อ ถ้าฝันดีอย่าลืมมาบอกเอสด้วยนะคะคุณตาเนาะแบ่งปันตัวเลขให้เอฟซี
ค่ะ นั่นแหละเออนั่นแหละ
เนาะ
แต่ตอนนี้
ตาฝันดีใช่ไหมคะ
ครับ
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะคุณตาฝันยังไงเนาะค่ะ
ได้ ตาฝันว่า รถรถคันเออสีดำนี้เออขับไปหาตา
อ๋อ
ทีนี้ขับไปหาตา ทีนี้ตาว่ามาทำไมก็มาหาเล่นกับตา อืมทีนี้จะดูตารถดูรถรถนี้มันแตกรถโรงเรียน
อ๋อคือ อ๋อคือแฟนของเอสเนาะ
อืม เออ นั่นแหละ ตาจำได้
อ๋อ
ไปหาที่นี่คืนวันเดียวนั้นตาฝันห้าครั้ง
คืนเดียวฝันห้าครั้งเลย
คืนเดียวฝันห้าครั้ง
อ๋อ ฝัน
ตามมาอีก
ฝันซ้ำๆเลยแต่เรื่องเดิมๆประมาณนี้เนาะ
เออซ้ำๆเลย เดิมเดิมอืม
โอ้ หรือว่ารถจะให้โชคเนาะคุณตา
เออ เออครับ นั่นแหละ ทีนี้ตาอดมาได้จนขับรถมา มาดูทะเบียนอะไร
อ๋อ คุณตาก็เลยมาหาแอดที่บ้านเลยเนาะ
เออ เออหาที่บ้าน
เพื่อที่จะมาดูทะเบียนรถเนาะ
มาดูทะเบียนรถ
อ๋อ ค่ะอู้สาธุ
อืม
สาธุ ขอให้เข้าเนาะตาเนาะ
เออ นั่นแหละเพราะว่าไม่
ค่อยได้ฝันเห็นเนาะ
เออ ไม่เคยเห็นเออ
ก็วันนี้ก็ฝันเห็นเป็นครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกเลย
อ๋อ คือขับไปปกติไหมคะ
ครับ ปกติ
อ๋อคือ
ไม่เป็นไร
รถไม่ได้แตกอะไร ไม่ได้ชนอะไรเนาะ
ไม่ได้แต่อะไรแต่ว่าหน้ากากมันมันมันแอกข้างหน้า มันมันมันหล่นอืม
อ๋อ หน้ากากข้างหน้ามันหล่นเนาะ
เออมันหล่นมันหล่นตกอยู่แต่แต่ว่าอยากดูทะเบียนรถ
ทะเบียน ทะเบียนตกไหมคะคุณลุง
ทะเบียน
ยังอยู่หรือว่า
ทะเบียนทะเบียนนี่ ยังไม่เห็นทะเบียนแต่ข้างหน้ารถนะจำได้ว่ารถนี้
อ๋อจำได้ว่าเป็นรถคันนี้เนาะ
เออคันนี้
อ๋อ ก็เลย
แต่ไม่เห็นทะเบียนมาดูทะเบียน
ก็เลยมาดูทะเบียนเนาะไปคุณตาไปดูทะเบียนกันเลยค่ะ
เออมาดูทะเบียน ครับ
เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมคะคุณตาก็ฝันเห็นรถของเอสนะคะ ว่าแฟนของเอสขับไปหาคุณตานะคะ เนี่ยนะคะ คุณตาก็เลยมาดูทะเบียนรถเนาะ
นี่ตามมา เออทะเบียนรถ
โอ้นี่นะคะ มาดูทะ
เออครับดู
มาดูทะเบียนรถถึงบ้านเลยเนาะคุณตาเนาะ
เออถึงบ้านเลยตามมาดูถึงบ้าน
อ๋อ นี่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
เออ
ความฝันของคุณตานะคะ
เออ
ฝันเมื่อไหร่คะคุณตา
ฝันวันเออเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืน
เออเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนที่ผ่านมาเลยใช่ไหมคะ
ผ่านมาเลยครับนี่คืนนี้
โอ้ฝันสดสดร้อนๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เออร้อนร้อนไม่อยากมาเลย มาดู
ฝันสดสดร้อนๆว่าเห็นรถคันนี้นะคะ แฟนของเอสนะคะ ขับไปหาคุณตาเนาะ
อ่า
แล้วก็ข้างหน้ารถนะคะก็จะ
เออมันลนมันลนตัวนี้ลนแต่ตัวนี้
แตกเนาะ โอ้กันกัน
คันนี้ไม่แตกครับ
กันชนเนาะอ๋อกันชนจะแตกยุบนะคะหล่น
เออแต่อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่เห็น
ไม่เห็นเนาะ ตรงนี้ไม่เห็นเนาะ
ครับไม่เห็น
แต่ว่าป้ายทะเบียนยังอยู่นะ
อืมแต่ตะวันยังยังอยู่
ทะเบียนยังอยู่เนาะ
เออยังอยู่
อ๋อ ค่ะค่ะ เนี่ยนะคะ ทะเบียนรถนะคะ สี่สามหนึ่งสามนะคะ
อืม อ่า
ก็คุณตาฝันเห็นนะคะ ก็เลยมาจดตัวเลขทะเบียนรถเนาะ
เออมาจุดทะเลตัวรถเออ
ไว้ไปเสี่ยงโชคเนาะคุณตาเนาะโอ้ย
นั่นเออไปเสียงโชค ก็ลองดูลองดู
สา ค่ะค่ะ ก็ขอให้ตัวเลข
เออก็ไม่เคย ตาไม่เคยฝันว่าคัน
ก็ไม่เคยฝันเห็นรถคันนี้เนาะ
เออไม่เคยเคยเห็นฝัน
อ๋อ ก็เลยฝันเห็นปุ๊บมาหาปั๊บเลยเนาะมาดูเนาะ
เออหาปั๊บเลย มาดูเลย
รีบหาซื้อลอตเตอรี่เลยค่ะ คุณตาเนาะ
ครับจะดูลอตเตอรี่
อ๋อ จะไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ
<laughs> ลองดู
อ๋อ เมื่อเมื่อกี้แอดก็แปลกแปลกเอ๊ะรถตู้ใครเนาะมาจอดหน้าบ้านเนาะ คุณตาขับมาเองเนาะ
อ่า นั่นแหละครับมาเอง
อ๋อ นู่นคุณตาก็จอดรถอยู่นู่นเนาะ นู่นค่ะ รถตู้ของคุณตานะคะ อยู่นู่นนะคะ จอด ไว้แล้วก็เดินมาหาแอดนะคะ มาจดทะเบียน
อืม
รถนะคะ ทีนี้แอดก็อยากจะให้ เอฟ ซี นะคะได้รับฟังความฝันของคุณตาเนาะ
อืมเออ นั่นแหละ
แบ่งปันความฝันตัวเลขให้เอฟซีเนาะ
เออฟันเป็นตัวเลขอะครับ
เผื่อว่าจะโชคดีไปด้วยกันในงวดนี้เนาะ
นั่นแหละนี่ตัวนี้แหละเออ
ค่ะ
ลองดูเลยนะ
จัดไปค่ะคุณตาขอให้ความฝันของคุณตาเข้าปังๆเนาะ
ลองดู นะ
จะได้รวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ
เออให้มันเออให้มันได้ถูกละบ้างเด้อให้ตาละตาไม่เคยอย่างนี้เลยถ้าอย่างนั้นไม่อยากมาไกลอยู่บ้านตัวเองแล้วฝันที่นู้นยังเห็นรถนี้
ค่ะนะ อ๋อ อ๋อคุณตาอยู่บ้านตาเอกเนาะ
เออบ้านตัวเองนะ
แล้วก็ฝันเห็นรถของเอสเนาะ
อืม เออสองครั้งแล้วตอนนั้นที่ฝันตาได้ห้าสี่สี่ก็ไม่ซื้อ
อ๋อ อ๋องวดที่ผ่านมาคุณคุณ
ครับแต่ว่ามันออกวันที่หนึ่งไปออกสามสิบ
อ๋อ
เออปีใหม่ไม่รู้ว่าจะเลขจะออกวันที่หนึ่ง
คือคุณตาได้ตัวเลขห้าสี่สี่งวดวันที่สามสิบเนาะ
เออ นั่นแหละสามสิบ
ซื้อแต่ว่าไม่ออกเนาะ
ไม่ออกเลยแค่ว่ามันออกสามสิบ
โอ้งวดวันงวดก่อนนู่นเลยคุณตา
มัน มันออกสามสิบมันไม่ออกวันที่หนึ่ง
อ๋อไม่ไม่ออกวันที่หนึ่ง
เออนั่นแหละไม่ได้ซื้อว่าจะออกวันที่หนึ่ง
อ๋อคือคุณตาได้ตัวเลขมานะคะห้าสี่สี่แต่ว่าคุณตาไม่รู้ว่าตัวเลขออกวันวันที่สามสิบนะคะก็เลยไม่ได้ซื้อเนาะ
เออ เออไม่ได้ซื้อ
ได้เลขมาแต่ว่าไม่ได้ซื้อก็เลยไม่ถูกเนาะ
ไม่ได้ซื้อ เออ ไม่ถูก <laughs> ได้ถูกเลยตรงๆเลยสามตัวน่ะ
<laughs> โอ้ยน่าเสียดายเนาะคุณตา
เออเสียดาย อะไรออกสามสิบ
ทำไมไม่มาแบ่งปันแอดบ้างเนาะได้เลขสามตัวเนาะคุณตาเนาะ
ก็ไม่รู้ เออไม่รู้เลยอันนี้ก็ฝันเหมือ้นเดิมชุดเดิมเลยไปไปนอนฝันนี่เนี่ยเห็น
โอ โอ
ไม่เคยเห็นรถนี้
้ ค่ะคุณตาโอ้ยน่าเสียดายเนาะงวดก่อนได้ห้าสี่สี่แต่ไม่ได้ซื้อนะคะ
อืม
แต่ว่างวดนี้นะคะก็ฝันเห็นรถของแอดนะคะก็เลยมาดูทะเบียนนะคะเนาะงวดนี้อย่าลืมซื้อนะคะคุณตา
ตาจะหาลอตเตอรี่
งวดวันนี้ออกวันที่สิบเจ็ดมกราค่ะคุณตาไม่ได้ออกสิบหกนะคะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดมกราค่ะ
สิบเจ็ดมกรา
หกเจ็ดค่ะ
อ่า
อย่าลืมจัดนะคะคุณตาค่ะเดี๋ยวให้คุณตาอวยพรให้
ครับ
เอฟ ซี หน่อยค่ะ
สวัสดี โชคให้โชคดีโชคนะนะเออนี่นะเลขที่ว่าตาฝันเนี่ยเออให้มีลาภมีโชคเด้อเออนั่นแหละเออ
ค่ะ ชอบก็จัดเนาะขัดก็ผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ
นั่นแหละเออ ก็ลองลองดูนะ
ค่ะขอบคุณคุณตามากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อืม อืม เออสวัสดี